ฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เอาให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ให้ได้ ในบรรดาเจ็ดรูปนั้น มีเพียงพระสังฆเถระเท่านั้น ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระเถระ รองลงมาก็ได้เป็นพระอนาคามี พระเถระอีกห้ารูป นอกนี้ รวมถึงตัวท่านด้วย เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ได้มรณภาพลง และไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสุข ในเทวโลกหนึ่งพุทธันดร พอมาในสมัยพุทธกาล ภิกษุสี่รูป ก็ได้มาบังเกิด เป็นพระปุกกุสาติ สภิยะ พาหิยะ และกุมารกัสสปะ ส่วนตัวของท่านทัพพะ ได้มาเกิดใน อนุปิยนคร ท่านออกบวชตอนอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้น เมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจ ทำความเพียร เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพียงไม่กี่วัน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ เมื่อหมดกิจในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ท่าน จึงอาสางาน รับหน้าที่ จัดเสนาสนะเพื่อภิกษุสงฆ์ เช่น เมื่อจะส่งพระภิกษุทั้งหลายในเวลามืดค่ำ ก็ใช้นิ้ว ส่องแสงสว่างดุจแสงประทีป ตามส่งพวกภิกษุอาคันตุกะทั้งหลาย ท่านทำหน้าที่จัดแจง เสนาสนะ และหน้าที่จัดแจงเรื่องภัตตาหาร ได้อย่างบริบูรณ์ไม่มีทิฏฐิ เป็นที่พอใจของภิกษุสงฆ์ ทั้งที่อยู่ประจำและที่เป็นอาคันตุกะ พระบรมศาสดาจึงทรงแต่งตั้งท่านไว้ในตำแหน่งที่เลิศว่า พระทัพพมัลลบุตร เป็นผู้เลิศแห่งหมู่ภิกษุ ผู้จัดแจงเสนาสนะ ท่านได้ทำหน้าที่ของท่าน ได้อย่างดีเยี่ยม และมีความสุขอยู่ในโลกุตตรสมมาบัติ ตราบกระทั่ง เข้าสู่นิพพาน เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุญที่ทำเอาไว้ดีแล้วนี้เนี่ย จะเป็นเพื่อนสองของเรา ที่สามารถ ติดตามตัวไปได้ทุกคนทุกแห่ง และทุกภพทุกชาติ โดยเฉพาะ บุญใหญ่จากการถวายสังฆทาน เป็นบุญวิเศษ ที่หาทำได้ยากมากๆ ปัจจุบัน เราอยู่ในดินแดนที่มีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง จึงอาจดูเหมือนว่า ไม่ใช่เรื่องยากลำบากอะไรเลย แต่เมื่อเทียบกับชาวโลกอีกมากมายแล้ว จะเห็นว่า เราได้โอกาส ที่ชาวโลกหาทำกันได้ยากจริงๆ เพราะนี่เป็นโอกาสทอง เฉพาะผู้มีบุญ ที่อยู่ในถิ่นที่พระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองเท่านั้น เมื่อลูกๆได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้หมั่นขวนขวายในการสั่งสมบุญให้กับตัวเองมากๆ เพราะว่าเมื่อหมดชีวิต ก็คือหมดโอกาส แต่เมื่อยังมีโอกาส ก็ต้องรีบสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา